ไม่กลัว ช่างไม่กลัว ไอ้ส้มนี่ไม่กลัวเลยนะ นี่ฉันยืนอยู่นะนี่ฉันเป็นเจ้าของนะเธอไม่กลัวฉันเลยนะส้มเธอมาบุกบ้านเขาเนี่ย เธอเกี้ยวกาดมาจากไหนส้ม เธอจะมาทำร้ายลูกฉันไม่ได้นะ เธอเกี้ยวกาดเกินไปละ ลูกัสเป็นอะไร เขาเข้ามาไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัว ส้มเกี้ยวกาดนะส้มนะ ไปเลย